มาดูผลลัพธ์สเปรย์กันน้ำ Absolute Nano กับกระเป๋าแบรนด์เนมใบละแสน ปกป้องความหรูต้องไปให้สุด กระเป๋าหนังถ้าโดนน้ำ โดนความชื้นจะทำให้หนังแข็ง สีกระเป๋าด่าง เป็นดวง ซ้ำร้ายยังมีโอกาสทำให้เกิดเชื้อราได้อีกด้วย ป้องกันได้ด้วยสเปรย์กันน้ำ Absolute Nano Water Proofer สำหรับกระเป๋าใบใหม่ นำแปรงขนม้ามาปัดฝุ่นละอองออกจากกระเป๋า จากนั้นฉีดสเปรย์กันน้ำให้ทั่วกระเป๋า1รอบ ทิ้งไว้ 15 นาที และฉีดสเปรย์กันน้ำรอบที่ 2 เพื่อประสิทธิภาพการกันน้ำสูงสุด ควรทิ้งไว้ 1 คืนก่อนการใช้งาน สำหรับใครที่กังวลว่าฉีดสเปรย์กันน้ำแล้วสีหนังจะเปลี่ยนไหม หรือฉีดแล้วจะทำร้ายหนังของกระเป๋าหรือเปล่า ทุกคนลองเปรียบเทียบระหว่างข้างที่ฉีดสเปรย์กันน้ำกับข้างที่ไม่ได้ฉีด มันไม่มีความแตกต่างเลย ความแตกต่างของมันจะเห็นเมื่อน้องกระเป๋าของเราไปเจอน้ำ สำหรับด้านที่ไม่ฉีด จะเห็นได้ว่าน้ำมันเกาะอยู่บนกระเป๋า และซึมเข้าไปในเนื้อกระเป๋า ส่วนด้านที่ฉีดสเปรย์กันน้ำ น้ำจะกลิ้งเป็นใบบัวไม่เกาะอยู่บนตัวกระเป๋า สามารถเช็ดหรือสลัดออกได้โดยง่าย สำหรับกระเป๋าที่มีการใช้งานมาแล้ว มีคราบสกปรก แนะนำให้ทำความสะอาดกระเป๋าให้สะอาดก่อนฉีดสเปรย์กันน้ำกันนะคะ